อยู่ร่วมกันยังไงในพื้นที่นะคะ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้มีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้กิจกรรมที่งดงาม
ค่ะ
นะครับการดูแล พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพุทธมุสลิมก็เป็นภาระหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปทอดผ้าป่าที่วัด สารวันที่
ค่ะ
ปานาเระนะครับที่
อ่า ปัตตานี
พอมิ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะรับองค์กฐินนะครับมี
ค่ะ
พระรูปเดียวที่ท่านจำพรรษาอยู่
ค่ะ
แล้วก็เราก็ถือว่า เป็นพุทธบริษัทที่ต้องทำนุบำรุงวัด
ค่ะ ค่ะ
นั้นซึ่งมีพี่น้อง พุทธศาสนิกชนอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง ทำบุญซึ่งอาศัยวัดจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาทาง ที่วัดนาทวีเราก็มีโครงการนะครับ วัดทั้งหมดสองร้อยแปดสิบกว่าวัดก็มีโอกาสในการทอดกฐินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวัดที่เหลืออีก อีกจำนวนร้อยกว่าวัดก็
อันนี้นับภาพรวมของจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ภาพรวมของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
วัดที่ยังตกหล่นตกค้างอยู่จากกฐินก็ทอดผ้าป่า
ค่ะ
วัดเล็กๆที่ไม่มีโอกาสได้ทอดผ้าป่าและกฐิน ก็วันนี้ก็ที่นาทวีถือว่า เราทอดผ้าป่ารวม
ค่ะ
นะครับ ได้งบประมาณจากการอนุโมทนาจากญาติ
ค่ะ อ่า
โยมพุทธบริษัททั้งหลายเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ แบ่งมอบให้กับวัดต่างๆเราอย่าเรียกว่าวัดเปราะบาง
อ่าอ่าอ่ายังไงดี
นะครับ ถ้าเป็นวัดเปราะบางนี่หมายถึงว่า มันค่อนข้างจะ เอ๊ะมันขาดการเหลียวดู
คือเหมือนกับว่าวัด มี
หรือว่าขาดการเหลียวดูหรือว่า
<laughs> คือเหมือนกับว่าอย่างเช่นงบงบประมาณจะใช้จ่ายไม่พออย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอ่ะถ้าเราไปเรียกว่าวัดเปราะบางเนี่ย
เออยังไงดี
อ่า พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนกับพระ คงไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน
<laughs> อ๋อ
ไม่มีการไปมาหาสู่ไม่มีการ
อ่าอ่า
ทำกิจกรรม
ค่ะ
ที่ควรทำในศาสนาร่วมกัน
ค่ะโนโนหมายถึงว่า
แต่ว่า สถานสถาน ปฏิบัติประกอบกิจกรรมทางศาสนาศาสนาพิธีต่างๆนะครับ
ค่ะค่ะ
พระท่านที่ อยู่จำวัดอยู่ที่นั่นท่านก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจในการที่จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทางศาสนาให้กับพี่น้องประชาชนในละแวกใกล้เคียงมากกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ มั่นคงอยู่ในคำสอนของศาสนา เราจะไม่ว่าคนอื่นเขา
ค่ะ
ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเพียงแต่คนเท่านั้นแหละที่จะ ไปปฏิบัติตามคำสอนหรือไม่ บางทีก็เที่ยวแหวกแนวคำสอนแล้วมาอ้างคำสอน บางทียังไม่รู้เลย หลักพุทธแก่นแท้คืออะไร ธรรมะก็คือธรรมชาติ นะก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ค่ะ
นะอิทัปปัจจยตา
โอ
มีสิ่งนั้นสิ่งนั้นถึงเกิด
้
มีเหตุมีผล
อืม
ใช้ยถาภูตญาณทัศนะ อย่ามองในสิ่งที่เราอยากเห็น ให้เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นจริงอยู่
โอ้ค่ะค่ะโอ้
ในปัจจุบัน นะครับจะทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ค่ะ
ที่สำคัญคือร่วมใจชาวประชานำพาสันติสุข ชาวประชาทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะกำหนด นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องศาสนิกใดก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ศาสนิกทุกศาสนิกสอนให้คนเป็นคนดี เอาธรรมะเอาคำสอน มาปฏิบัติ อย่าไปบิด อย่าไปเบี้ยว อย่าไป พลิ้ว
ก็คือในเรื่องของงาน กลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธสถานประจำชุมชนนะครับอันนี้ทางท่านประธานนะครับได้ได้มาร่วมพิธีนะครับ ท่านนะครับครับตรงนี้ผมจะใช้เวลาสักนิด
กลุ่มภายในภาคสี่ประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีท่านครับศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนนะครับได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่า ถวายวัด จำนวนสองร้อยสิบเก้าวัดในโอกาสนี้ ผมขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้ขึ้นนั่งบนอาสน์ ศีลานิยาจามะ กุเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังส
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วารานิ
สัปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโน
หาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริ
จากนั้นท่านประธานที่ต้นไม้นะครับ โอกาสนี้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูสุวัฒนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดภูผา ทนาบุญอีกหนึ่งหมื่นบาทรวมเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ที่เคารพ ทุกท่าน ท่านพลเอกธนี เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้มาร่วมบุญใหญ่กัน นะครับถ้าชุมชนใดวัดไม่พึ่งบ้านบ้านกับวัดอยู่คนละที่คนละทางที่ เนรอยู่ทาง ถ้าบ้านอยู่ซีกนึงเนี่ย มันก็ถดถอยจริงๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่เกิดคำว่าพุทธถดถอย หรือชุมชนถดถอยนะครับมันจะต้องสร้างความฮึกเหิมสร้างกำลังใจให้ นะครับคนโทษทีนะครับ ไม่เข้าใจในเรื่องหลักพุทธ แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นพุทธ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนต่างศาสนิกได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเขาจะมาว่ากล่าวเราเนี่ยก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าผมว่าแล้วก็ขอบ พระคุณนะครับท่านเถรานุเถระครับ ทุกทุกรูปทุกองค์นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นผู้ที่สืบสานพุทธศาสนา
ลุล่วงไปด้วยดีกับผม โดยท่านขาวนี่นะครับ เอ่อ เอ่อเงินนี้ได้มาจากการเปิดรับบริจาค สามร้อยยี่สิบสามวัดตั้งแต่ ก่อน ทอดกฐินประมาณประมาณสี่สิบวันได้ นะสี่สิบวันได้ก็ วัดละบาทครับ ผมโพสไปวัดละบาทสามร้อยยี่สิบสามวัดวัดละบาทก็ได้มาสี่ล้านกว่าบาท นะครับก็ทอดกฐินและผ้าป่าไอ้สองร้อยสิบเก้าวัดนี่ก็คือรอบหลังแล้วนะครับ ทอดไปทั้งหมดสี่ครั้งครั้งแรกก็หนึ่งร้อยสิบเก้าวัด ครั้งหลังก็สองร้อยสิบเก้าวัดบวกไปบวกมาก็เกินสามร้อยยี่สิบสามแล้วตอนนี้ นะก็วันบารมีของอาจารย์วัดนะครับพระครูสุวัฒนาภรณ์ นะ ก็กราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วยอวยพรขอบใจ ท่าน นโยบายขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ก็ท่านขาวก็ มา อนุโมทนาและก็ขอบใจทุกท่านโดยเฉพาะพระคุณเจ้าทุกรูปที่มารับผ้าป่าในวันนี้นะครับกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ได้ถวายพุ่มของรหนึ่งห้าสามนะครับ แล้วก็นะครับได้ถวายพุ่ม ของชกสชดสี่สามนะครับ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
กราบขอบพระคุณคุณเจ้าแล้วก็ ขอบคุณท่าน
พูดเลยพูดเลยอาจารย์